สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณกำลังรับชม ที เอ็น เอ็น Tech Report Work from Home อยู่นะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจการให้บริการรถแท็กซี่ไร้คนขับในประเทศจีนนี่คึกคักมากเลยทีเดียวค่ะ และล่าสุด Baidu นะคะ ก็มาเขย่าวงการรถแท็กซี่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากเปิดตัวให้บริการแท็กซี่ในกรุงปักกิ่ง ซึ่งถือว่าเป็นผู้ให้บริการรถแท็กซี่ไร้คนขับรายแรกของประเทศเลยค่ะ หลังจากที่เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่เราเคยนำเสนอข่าวว่า Baidu บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของจีนประสบความสำเร็จในการทดสอบระบบขับขี่อัตโนมัติ ล่าสุดตอนนี้ได้ฤกษ์เปิดตัวบริการรถแท็กซี่อัตโนมัติไร้คนขับ ภายใต้แบรนด์รถยนต์ Apollo แล้วนะคะ ซึ่งก็เปิดตัวไปเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ โดย Baidu ถือเป็นบริการแท็กซี่ไร้คนขับเชิงพาณิชย์ หรือว่าที่เรียกว่า Paid Robot Taxi Service รายแรกของจีนเลยนะคะ โดยเริ่มให้บริการที่สวนสาธารณะชัวแกงพาร์คในกรุงปักกิ่งก่อนเป็นพื้นที่แรกค่ะ หลังจากนี้ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อขยายไปสู่การให้บริการเชิงพาณิชย์ในเมืองอื่นๆในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ สำหรับระบบบริการรถแท็กซี่อัตโนมัตินี้เรียกว่า ห้าจี Remote Driving Service ค่ะ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ชื่อว่า Apollo Go เมื่อรถมาถึงที่จุดขึ้นรถที่เราปักหมุดเอาไว้ เราก็แค่สแกนรหัส คิว อาร์ ที่ตัวรถนะคะ เพื่อที่จะยืนยันตัวตน หลังจากนั้นเนี่ยประตูก็จะปลดล็อกอัตโนมัติค่ะ จากนั้นเมื่อเราเข้าไปนั่งในรถเราก็แค่กดปุ่ม Start the Journey ซึ่งตัวรถเนี่ยนะคะจะเคลื่อนตัวเมื่อตอนที่เราปิดประตู และตอนที่เรารัดเข็มขัดนิรภัยเรียบร้อยแล้วเท่านั้นค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ และถึงแม้ว่าจะเป็นรถแท็กซี่ไร้คนขับที่ไม่มีพนักงานขับรถเลย แต่ด้วยเทคโนโลยี ห้าจี จะช่วยให้ผู้บริการแท็กซี่สามารถควบคุมรถได้จากระยะไกลหากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นนะคะ โดยมีข้อมูลที่น่าสนใจเพิ่มเติมค่ะว่า สวนสาธารณะชัวแคงพาร์คในกรุงปักกิ่งที่ทาง Baidu เปิดให้บริการรถแท็กซี่ไร้คนขับนั้น พื้นที่ในบริเวณนี้จะถูกใช้เป็นหนึ่งในสถานที่จัดงานโอลิมปิกฤดูหนาวปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่า Winter Olympics นะคะ ซึ่งทางบริษัทก็บอกอีกด้วยว่ารถแท็กซี่ไร้คนขับนี้จะสามารถส่งผู้โดยสารไปยังสถานที่ใกล้เคียงได้ เช่น สนามกีฬาที่ทำงานร้านกาแฟ และโรงแรมรอบๆสวนสาธารณะ ซึ่งนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมงานโอลิมปิกก็สามารถที่จะเรียกใช้บริการนี้ได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปวิดีโอตัวอื่นๆด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดเทรนด์เทคโนโลยีดีๆ แล้วก็ กดคลิกข้างล่างนี้เลยค่ะ